สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม ผู้กองก้อง ในไขคดีดัง เรื่องราวที่คุณจะได้ชมต่อไปนี้ ถูกสร้างขึ้นโดยอ้างอิงจากแฟ้มคดีที่เกิดขึ้นจริง เพื่อเป็นอุทาหรณ์และถอดบทเรียนจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น วันที่ 4 มีนาคม พุทธศักราช 2568 น้องแอน ได้ตัดสินใจออกจากบ้านพักในจังหวัดนครปฐม เป้าหมายของเธอคือการเดินทางไปพบกับมิ้ว หญิงสาวที่เธอเพิ่งรู้จัก เพื่อทวงเงินคืน หลังจากที่เธอจ่ายเงินไปกว่า 15,000 บาท เพื่อหวังจะได้เข้าทำงานเป็นผู้ช่วยพยาบาล แต่กลับพบว่าอาจเป็นเรื่องที่ถูกกุขึ้น เธอออกจากบ้านไป และนั่นคือครั้งสุดท้ายที่ครอบครัวได้เห็นเธอ เมื่อเวลาผ่านไปจนค่ำสามีของน้องแอน ซึ่งทำงานอยู่ต่างจังหวัด เริ่มรู้สึกเป็นห่วง เขาพยายามติดต่อภรรยา และที่น่าแปลกก็คือ เขายังคงติดต่อได้ แต่เป็นการติดต่อผ่านทาง Messenger เท่านั้น ในช่วงแรก บทสนทนายังดูเป็นปกติ แต่ไม่นานนัก สามีก็เริ่มสัมผัสได้ว่า ความเปลี่ยนแปลงภาษาที่ใช้ในการพิมพ์ เริ่มไม่ใช่สำนวนของภรรยาที่เขาคุ้นเคย จากที่เคยถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ และเรื่องลูกน้อย บทสนทนากลับเบนไปในทิศทางเดียว นั่นคือเรื่องเงิน ปลายทางแชทที่อ้างว่าเป็นน้องแอน เริ่มส่งข้อความมาว่าเธอกำลังเดือดร้อนอย่างหนัก อ้างว่าติดหนี้สินจำนวนมาก และต้องการให้สามีช่วยโอนเงินไปเคลียร์ปัญหาอย่างเร่งด่วน ความกังวลของสามีเริ่มเปลี่ยนเป็นความสงสัย นี่ใช่ภรรยาของเขาจริงหรือ หรือเธอกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ลำบาก เมื่อเวลาผ่านไปหลายวัน และการติดต่อยังคงทำได้เพียงการพิมพ์ข้อความ โดยมีการบ่ายเบี่ยงที่จะรับสายหรือวิดีโอคอลตลอดเวลา ในที่สุดวันที่ 16 มีนาคม สามีจึงตัดสินใจเข้าแจ้งความคนหายที่สถานีตำรวจภูธรนครชัยศรี
หลังจากที่สามีของน้องแอนได้เข้าแจ้งความกับตำรวจ เขายังคงพยายามติดต่อกับบุคคลที่สวมรอยใช้ Facebook ของภรรยา เพื่อพยายามรวบรวมเบาะแสให้ได้มากที่สุด ในขณะที่บุคคลปลายทางก็ยังคงพยายามสร้างเรื่องราว เพื่อหลอกลวงของเงินอย่างต่อเนื่อง สามีของน้องแอนตัดสินใจทดสอบในสิ่งที่เขาสงสัยมาตลอด เขาต้องการหลักฐานที่ชัดเจนว่า คนที่เขากำลังคุยอยู่ด้วย ไม่ใช่น้องแอน ภรรยาของเขา เขาจึงใช้วิธีการที่เรียบง่าย แต่ได้ผลอย่างยิ่ง เขาเดินไปที่หลังบ้านของพวกเขาเอง ซึ่งเป็นสถานที่ที่เขากับน้องแอนใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันทุกวัน ก่อนจะหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา ถ่ายภาพบริเวณหลังบ้านนั้น แล้วส่งภาพดังกล่าว เข้าไปในแชทของภรรยา พร้อมกับคำถามธรรมดาธรรมดาว่าทำอะไรอยู่ ไม่นานนักคำตอบก็ถูกส่งกลับมา และมันคือคำตอบที่ทำให้หัวใจของสามีแทบหยุดเต้น เพราะบุคคลปลายทางได้พิมพ์กลับมาว่า ที่ไหนคำถามสั้นๆ เพียงคำเดียว ได้ยืนยันความกลัวที่เลวร้ายที่สุด มันเป็นไปไม่ได้ที่น้องแอนตัวจริง จะไม่รู้จักหลังบ้านของตัวเอง วินาทีนั้น เขามั่นใจแล้วว่า นี่ไม่ใช่แค่การหนีออกจากบ้าน และไม่ใช่แค่การถูกหลอกลวง แต่ภรรยาของเขาต้องตกอยู่ในอันตรายร้ายแรงอย่างแน่นอน สามีของน้องแอนรีบนำหลักฐานชิ้นนี้ ไปมอบให้กับทีมสืบสวนสภ.นครชัยศรีทันที เมื่อตำรวจเห็นบทสนทนาที่ผิดปกติ ประกอบกับข้อมูลการแจ้งความคนหาย พวกเขาจึงยกระดับคดีนี้ขึ้นเป็นการสืบสวนที่ต้องดำเนินการอย่างเร่งด่วน ภารกิจแรกของตำรวจ คือการแกะรอยเส้นทางการเงินที่ผู้ต้องสงสัยใช้ในการหลอกลวง ตำรวจได้ขอข้อมูลบัญชีธนาคารปลายทาง ที่สามีของน้องแอนเคยโอนเงินไปให้ และผลการตรวจสอบก็ได้เปิดเผยชื่อของผู้ต้องสงสัยออกมาอย่างชัดเจน เงินทั้งหมดถูกโอนเข้าไปยังบัญชีธนาคารของนางสาวมิ้ว และนายเล ซึ่งเป็นสามีภรรยาที่น้องแอนไปพบในวันสุดท้ายนั่นเอง
เมื่อทีมสืบสวนมีชื่อและที่อยู่ของนางสาวมิ้วและนายเลอยู่ในมือ ปฏิบัติการจึงเริ่มต้นขึ้นทันที ในวันที่ 17 มีนาคม พุทธศักราช 2568 ทีมสืบสวน พร้อมด้วยสามีและครอบครัวของน้องแอน ซึ่งกำลังร้อนใจ ได้เดินทางไปยังบ้านพักของทั้งคู่ ในอำเภอดอนตูม จังหวัดนครปฐม เมื่อไปถึง พวกเขาได้พบกับนางสาวมิ้วและนายเล ซึ่งทั้งคู่แสดงท่าทีปกติ และให้การปฏิเสธในทันที ว่าไม่รู้ไม่เห็นการหายตัวไปของน้องแอน แต่ทีมสืบสวนไม่ได้มาเพื่อพูดคุย พวกเขามาเพื่อค้นหา ทีมสืบสวนได้แสดงหมายค้น และเริ่มตรวจสอบบริเวณรอบบ้านพัก และในที่สุด พวกเขาก็พบกับหลักฐานชิ้นสำคัญ ที่ทำลายคำให้การปฏิเสธของทั้งคู่จนหมดสิ้น นั่นคือ รถจักรยานยนต์ของน้องแอน ถูกจอดซุกซ่อนไว้ในบริเวณบ้าน แต่ที่น่าสงสัยคือ รถคันดังกล่าวได้ถูกดัดแปลงสภาพ มีการถอดแผ่นป้ายทะเบียนออก เปลี่ยนท่อไอเสีย และเปลี่ยนล้อ นี่คือพฤติกรรมการอำพราง ไม่ใช่การยืมรถมาใช้ตามปกติ เมื่อต้องเผชิญหน้ากับหลักฐานชิ้นนี้ นางสาวมิ้วและนายเลจึงเปลี่ยนคำให้การทันที พวกเขากุเรื่องขึ้นมาใหม่ โดยอ้างว่าน้องแอนกำลังเดือดร้อนเรื่องเงิน จึงได้นำรถจักรยานยนต์คันนี้มาจำนำไว้กับพวกเขาในราคา 12,000 บาท หลังจากจำนำเสร็จก็มีชายคนหนึ่งขับรถกระบะมารับตัวน้องแอนออกไป และพวกเขาก็ไม่เห็นเธออีกเลย ทีมสืบสวนไม่ปักใจเชื่อคำให้การนี้แม้แต่น้อย การดัดแปลงสภาพรถและการหลอกโอนเงินผ่านแชท มันขัดแย้งกันอย่างสิ้นเชิง ตำรวจมั่นใจว่าน้องแอนต้องอยู่ที่นี่ หรือเคยอยู่ที่นี่ และอาจเกิดเหตุร้ายกับเธอไปแล้ว แต่ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดตอนนั้นคือ ตำรวจมีเพียงหลักฐานคดีฉ้อโกง และหลักฐานการพบรถที่ถูกดัดแปลง แต่พวกเขายังไม่พบร่างของน้องแอน เมื่อไม่มีหลักฐานตำรวจจึงจำเป็นต้องปล่อยตัวนางสาวมิ้วและนายเลกลับไป แม้จะรู้ทั้งรู้ว่าทั้งคู่คือผู้ต้องสงสัยคนสำคัญก็ตาม
การปล่อยตัวนางสาวมิ้วและนายเลในวันนั้น คือความอับจนหนทางของทีมสืบสวน พวกเขามีความสงสัย มีหลักฐานแวดล้อม แต่ขาดชิ้นส่วนที่สำคัญที่สุด นั่นคือร่างของน้องแอน ขณะเดียวกัน นางสาวมิ้วและนายเลตระหนักได้ทันทีว่า เกมของพวกเขากำลังจะจบลง ตำรวจรู้เรื่องรถจักรยานยนต์แล้ว และรู้เรื่องการสวมรอยแชทแล้ว พวกเขาไม่รอช้า ในวันที่ 19 มีนาคม พุทธศักราช 2568 เพียง2 วันหลังจากตำรวจมาที่บ้าน ทั้งคู่ก็ได้หอบข้าวของและหลบหนีออกจากจังหวัดนครปฐมในทันที มุ่งหน้าสู่ภาคเหนือ จังหวัดเชียงใหม่ โดยเชื่อว่าพวกเขาได้หนีพ้นจากการจับกุมแล้ว แต่ในขณะที่ฆาตกรกำลังหลบหนี ทางฝั่งครอบครัวของน้องแอนก็กำลังร้อนใจจนแทบนั่งไม่ติด ความสิ้นหวังนำไปสู่ความเชื่อและลางสังหรณ์ มีรายงานว่าญาติคนหนึ่งของน้องแอนได้ฝันเห็นเธอ เธอบอกในความฝันว่า เธอไม่ได้หนีไปไหน แต่เธอถูกฆ่าฝังดินอยู่ที่หลังบ้านของนางสาวมิ้ว แม้จะเป็นเพียงความฝัน แต่สำหรับครอบครัวที่สิ้นหวัง นี่คือเบาะแสเดียวที่พวกเขามี พวกเขาจึงนำเรื่องนี้ไปวิงวอนต่อตำรวจอีกครั้ง ประกอบกับทีมสืบสวนได้ย้อนกลับไปสอบสวนเพื่อนบ้านของนางสาวมิ้วอย่างละเอียดอีกครั้ง และคราวนี้ก็ได้ข้อมูลสำคัญที่สอดคล้องกัน เพื่อนบ้านให้การว่าในช่วงหลายวันก่อนหน้านี้ หลังวันที่ 4 มีนาคม พวกเขาได้กลิ่นเหม็นไหม้ที่รุนแรงผิดปกติ คล้ายกลิ่นเผายางรถยนต์ ลอยมาจากหลังบ้านของนางสาวมิ้วติดต่อกัน 3-4 วัน
เมื่อเบาะแสทั้งหมด ทั้งลางสังหรณ์จากความฝันของครอบครัว และคำให้การของเพื่อนบ้าน เรื่องกลิ่นเหม็นไหม้มาชี้ชัดที่จุดเดียวกัน นั่นคือ หลังบ้านของนางสาวมิ้วและนายเล ทีมสืบสวนจึงตัดสินใจกลับไปยังบ้านหลังนั้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้พวกเขามาพร้อมกับหมายค้นและทีมกู้ภัย โดยมีเป้าหมายเดียว คือการขุด ในวันที่ 22 มีนาคม พุทธศักราช 2568 หลังจากที่น้องแอนหายตัวไปนานถึง 18 วัน ปฏิบัติการค้นหาความจริงใต้ผืนดินก็ได้เริ่มต้นขึ้น พื้นที่หลังบ้านของนางสาวมิ้วเป็นสวนรก มีคอกวัว และมีร่องรอยการเผาไหม้ในหลายจุด ทีมสืบสวนไปยังจุดที่เพื่อนบ้านชี้ว่าเป็นต้นตอของกลิ่นเหม็นไหม้คล้ายยางรถยนต์ และพวกเขาก็พบกองดินที่ดูเหมือนเพิ่งถูกขุด และกลบไปได้ไม่นาน มันคือจุดที่ดูผิดปกติที่สุดในบริเวณนั้น เจ้าหน้าที่จึงเริ่มลงมือขุดค้นทันที ขุดลงไปได้ไม่ลึกนัก พวกเขาก็พบกับสิ่งที่ยืนยันว่า ฝันร้ายของครอบครัวได้กลายเป็นความจริง สิ่งที่พบไม่ใช่ร่างที่สมบูรณ์ แต่เป็นชิ้นส่วนกะโหลกศีรษะและกระดูกท่อนบนของมนุษย์ที่ถูกเผาไหม้จนเกรียม ถูกฝังอยู่ใต้ดินตื้นๆนั้น นี่คือหลักฐานชิ้นสำคัญที่เปลี่ยนสถานะของคดีนี้ไปตลอดกาล คดีคนหาย คดีฉ้อโกง ได้แปรสภาพเป็นคดีฆาตกรรมอำพรางที่โหดเหี้ยมอย่างเต็มรูปแบบ คดีนี้ถูกโอนย้ายความรับผิดชอบมายังสถานีตำรวจภูธรดอนตูม ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ที่พบศพทันที การค้นพบครั้งนี้คือหลักฐานที่ตำรวจรอคอย มันยืนยันว่าน้องแอนเสียชีวิตแล้ว และถูกสังหารโดยฝีมือของคนในบ้านหลังนี้ แต่ปริศนายังไม่จบสิ้น เพราะชิ้นส่วนที่พบมีเพียงท่อนบน แล้วท่อนล่างของเธอหายไปไหน
เมื่อการค้นพบชิ้นส่วนร่างกายของน้องแอนได้ยืนยันว่า นี่คือคดีฆาตกรรม ทีมสืบสวนก็ได้ยกระดับปฏิบัติการขึ้นสู่ขั้นสูงสุด เป้าหมายไม่ใช่แค่การสอบสวน แต่คือการไล่ล่าผู้ต้องหาตามหมายจับ นางสาวมิ้วและนายเล ทีมสืบสวนรู้ดีว่า หลังจากที่พวกเขาถูกปล่อยตัวจากการสอบปากคำครั้งที่2ในวันที่ 18 มีนาคม ทั้งคู่ก็ไหวตัวทันและหลบหนีไปในทันที การตรวจสอบข้อมูลการเดินทางพบว่าในวันที่ 19 มีนาคม ทั้งคู่ได้ซื้อตั๋วรถทัวร์โดยสาร มุ่งหน้าออกจากกรุงเทพไปยังจุดหมายปลายทางที่ไกลที่สุดแห่งหนึ่ง นั่นคือจังหวัดเชียงใหม่ พวกเขาคงคิดว่าการหลบหนีไปยังเมืองท่องเที่ยวขนาดใหญ่ ที่เต็มไปด้วยผู้คนแปลกหน้า จะทำให้พวกเขาสามารถกลมกลืนและเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ โดยที่ตำรวจจะไม่สามารถตามเจอ แต่พวกเขาคิดผิด ทันทีที่ทีมสืบสวนนครปฐมยืนยันเส้นทางการหลบหนีได้ ข้อมูลและหมายจับของทั้งคู่ก็ถูกส่งตรงไปยังกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 ในทันที นี่คือการประสานงานข้ามหน่วยที่รวดเร็วและเป็นระบบ ทีมสืบสวนในพื้นที่เชียงใหม่ได้รับช่วงต่อในการไล่ล่าทันที ทีมสืบสวนเชียงใหม่ เริ่มต้นแกะรอยจากจุดที่ง่ายที่สุด นั่นคือสถานีขนส่งอาเขต พวกเขาไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด และสอบถามพยาน จนกระทั่งพบเบาะแสว่า ทั้งคู่ได้เข้าพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งในตัวเมืองเชียงใหม่ เมื่อได้พิกัดที่ชัดเจน ทีมสืบสวนไม่รอช้า พวกเขาเฝ้าติดตามและตรวจสอบ จนกระทั่งยืนยันได้ว่า ฆาตกรทั้งสองกำลังกบดานอยู่ในห้องพักของโรงแรมนั้นจริง ปฏิบัติการปิดล้อมจึงเริ่มต้นขึ้นในกลางดึกของวันที่ 22 มีนาคม พุทธศักราช 2568 ทีมปฏิบัติการพิเศษของตำรวจเชียงใหม่ ได้เคลื่อนกำลังไปยังโรงแรมดังกล่าวอย่างเงียบๆ พวกเขาเตรียมพร้อมสำหรับทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้หรือการพยายามหลบหนี
กลางดึกของวันที่ 22 มีนาคม พุทธศักราช 2568 โรงแรมแห่งหนึ่งในตัวเมืองเชียงใหม่ ทีมสืบสวนตำรวจภูธรภาค 5 และทีมสืบสวนจากนครปฐมได้เข้าประจำที่หน้าห้องพักเป้าหมาย พวกเขาทำงานอย่างเงียบเชียบ รอจังหวะที่เหมาะสมที่สุด เมื่อสัญญาณเข้าปฏิบัติการถูกส่ง ทีมปฏิบัติการพิเศษไม่รอช้า พวกเขาตัดสินใจใช้กำลังพังประตูเข้าไปในทันที เนื่องจากผู้ต้องหาอาจมีอาวุธ หรือพยายามขัดขืน ประตูห้องถูกเปิดออก และภาพที่ปรากฏต่อหน้าเจ้าหน้าที่ คือภาพที่น่าตะลึง ซึ่งสะท้อนถึงสภาพจิตใจของผู้ต้องหาทั้งสองได้อย่างดี นายเลและนางสาวมิ้วอยู่ในสภาพที่ตกใจสุดขีด และไม่ได้สวมเสื้อผ้า แหล่งข่าวในขณะนั้นยืนยันว่า ทั้งคู่กำลังอยู่ในระหว่างการทำกิจกรรมส่วนตัว ราวกับกำลังเฉลิมฉลองการหลบหนีที่พวกเขาคิดว่าทำได้สำเร็จ โดยไม่สนใจเลยว่า พึงได้กระทำการอันโหดเหี้ยม และทำลายชีวิตของน้องแอน หรือนางสาวปิยวันมา
ทั้งคู่ที่อยู่ในสภาพที่ไม่พร้อมต่อสู้ ไม่ทันได้ตั้งตัวหรือขัดขืน ปฏิบัติการจับกุมจึงสิ้นสุดลงในเวลาเพียงไม่กี่วินาที มันคือจุดสิ้นสุดของการหลบหนีที่ทั้งคู่คิดว่าทำได้อย่างแนบเนียน พวกเขาถูกจับกุมในขณะที่กำลังใช้ชีวิต ราวกับว่าไม่มีเหตุการณ์เลวร้ายใด ๆ เกิดขึ้น ความไม่สะทกสะท้านนี้สร้างความสะเทือนใจให้กับทีมสืบสวนเป็นอย่างมาก การจับกุมครั้งนี้คือบทสรุปของปฏิบัติการไล่ล่าที่เข้มข้น ซึ่งทีมสืบสวนได้แกะรอยจากแชทที่ผิดปกติ ตามรอยเส้นทางการเงิน จนกระทั่งพบร่างของเหยื่อ และปิดฉากการไล่ล่าข้ามจังหวัดได้สำเร็จ บัดนี้ฆาตกรทั้งสองอยู่ในความควบคุมของตำรวจแล้ว
หลังจากถูกควบคุมตัวจากจังหวัดเชียงใหม่ นายเลและนางสาวมิ้ว ก็ถูกนำตัวกลับมายังจังหวัดนครปฐมเพื่อเผชิญหน้ากับการสอบสวนอย่างเต็มรูปแบบ ที่สถานีตำรวจภูธรดอนตูม ซึ่งเป็นท้องที่ที่พบชิ้นส่วนของผู้เสียชีวิต เมื่อต้องเผชิญหน้ากับพยานหลักฐานที่แน่นหนา ทั้งเส้นทางการเงิน ข้อมูลการสวมรอยแชท รถมอเตอร์ไซค์ของกลาง และที่สำคัญที่สุด คือชิ้นส่วนร่างกายของน้องแอน ที่ถูกขุดพบหลังบ้านของพวกเขาเอง ในที่สุด ฆาตกรทั้งสองก็ยอมเปิดปากรับสารภาพถึงแผนการทั้งหมด แต่คำสารภาพในห้องสี่เหลี่ยมยังไม่เพียงพอ ทีมสืบสวนจำเป็นต้องยืนยันลำดับเหตุการณ์ จึงได้นำตัวผู้ต้องหาทั้งสอง ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ ซึ่งได้เปิดเผยขั้นตอนการก่อเหตุที่ถูกวางแผนมาเป็นอย่างดี จุดที่ 1 ริมคลองชลประทาน นางสาวมิ้วทำหน้าที่ล่อลวงน้องแอนให้ขี่รถจักรยานยนต์มาพบ โดยมีนายเลดักซุ่มรออยู่ เมื่อเหยื่อมาถึง นายเลได้เข้าทำร้ายร่างกายน้องแอนจนได้รับบาดเจ็บ จุดที่ 2 บ้านพัก จุดสังหาร ทั้งคู่ได้นำร่างของน้องแอนกลับมาที่บ้านพัก ก่อนที่นายเลจะลงมือซ้ำด้วยการบีบคอจนเธอแน่นนิ่งไป จุดที่ 3 หลังบ้าน จุดอำพราง ทั้งสองช่วยกันนำร่างของผู้ตายใส่รถเข็น เข็นไปยังสวนหลังบ้าน ณ จุดนี้พวกเขาได้ทำการแยกชิ้นส่วนร่างกาย โดยนำท่อนบนไปเผาเพื่อทำลายหลักฐาน ก่อนจะขุดหลุมฝังในจุดที่เพื่อนบ้านได้กลิ่นเหม็นไหม้ ซึ่งเป็นจุดเดียวกับที่ตำรวจขุดพบ จุดที่ 4 คลองชลประทาน จุดทิ้งหลักฐาน ส่วนชิ้นส่วนท่อนล่าง ทั้งคู่ได้นำไปใส่กระเป๋าเดินทาง และขับรถออกไปในความมืดนำไปโยนทิ้งที่คลองชลประทาน หลังวัดพะเนียงแตก ซึ่งห่างจากบ้านประมาณ 2 กิโลเมตร เพื่อเป็นการอำพรางคดี
จากการสอบสวนอย่างเคร่งเครียด ทีมสืบสวนสรุปได้ว่า ปมสังหารในครั้งนี้มีความซับซ้อนและมีแรงจูงใจถึงสองชั้นที่ทับซ้อนกันอยู่ แรงจูงใจชั้นแรกคือ การฆ่าเพื่อล้างหนี้ นี่คือตัวจุดชนวนในวันเกิดเหตุนางสาวมิ้วได้หลอกลวงน้องแอน เรื่องการฝากงานผู้ช่วยพยาบาล และรับเงินไปกว่า 15,000 บาท ในวันที่ 4 มีนาคม น้องแอนได้เดินทางมาทวงเงินก้อนนี้คืน และที่สำคัญ เธอได้ขู่ว่าหากไม่ได้เงินคืน เธอจะไปแจ้งความดำเนินคดีกับนางสาวมิ้วในข้อหาฉ้อโกง คำขู่นี้จึงเป็นตัวเร่งให้ฆาตกรต้องปิดปากเหยื่อเพื่อปกปิดความผิดของตนเอง แรงจูงใจชั้นที่สองคือความแค้นเก่า นี่คือสิ่งที่ซ่อนอยู่ลึกกว่านั้น และเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมในเลถึงยอมร่วมมือและอาจเป็นผู้ลงมือหลัก จากการสืบสวนประวัติตำรวจพบว่าในเลคือแฟนเก่าของน้องแอน ตั้งแต่สมัยที่เธอยังเรียนอยู่ชั้นม.3 ซึ่งในอดีตเมื่อ 7 ปีก่อน พ่อของน้องแอนได้จับได้ว่าทั้งคู่คบหากัน และได้เรียกค่าเสียหายจากนายเลเป็นเงินถึง 60,000 บาท ฐานมาติดพันลูกสาวที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ ทีมสืบสวนเชื่อว่า นี่คือความแค้นที่นายเลเก็บฝังใจมาตลอด และเมื่อสบโอกาสที่นางสาวมิ้ว แฟนคนปัจจุบันก็มีเรื่องขัดแย้งกับน้องแอนพอดี ความแค้นเก่าจึงปะทุขึ้นนำไปสู่การวางแผนร่วมกัน เพื่อกำจัดน้องแอนให้พ้นทาง เมื่อแรงจูงใจทั้งสอง คือการหนีหนี้ของภรรยา และการล้างแค้นของสามีมาบรรจบกัน จึงเกิดเป็นแผนที่ถูกเตรียมการไว้ ตั้งแต่การล่อลวง การทำร้าย การจัดการร่าง ไปจนถึงการสวมรอยแชทเพื่อหลอกเอาเงินต่อ ทีมสืบสวนได้รวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด ทั้งคำรับสารภาพ หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ และข้อมูลจากกล้องวงจรปิด สรุปสำนวนคดีส่งฟ้องต่ออัยการ ในข้อหา ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ร่วมกันซ่อนเร้น ย้าย หรือทำลายศพ และข้อหาอื่น ๆ คดีนี้จึงเข้าสู่กระบวนการพิจารณาในชั้นศาลเพื่อรอรับบทลงโทษที่ทั้งคู่ก่อขึ้น ติดตามไขคดีดังได้ใหม่ใน EP ถัดไป สวัสดีครับ